สวัสดีครับพ้อกับคนแรมทางอีกคือเก่าครับ ตอนนี้บรรยากาศยามแลงครับผม เมื่อคืนนี่ฝนมันตกคักตกแน่ตกสอดแจ้งน้ำล้นแฟะๆครับ ก็เลยมาใส่ลอบถิ่มไว้นี่ครับ ห่าปลามันยังเหลือห่ามันยังแล่นเข้าลอบให้พอได้ปิ้งนะคันดอกครับ เมื่อคืนนี่น้ำไหลตาดๆเด้อครับนี่ตกตอนกลางคืนครับ สอดแจ้งมับน้ำเต็มทงเต็มทา พู้นนะครับผม พู้นน้ำเต็มทงเต็มทาเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งครับ แต่เก่าบริเวณนี้เนี่ยมันเป็นอ่าวปลาอ่าวน้ำครับผมซุมื้อนี้คนมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานใส่ มันก็เลยบ่มีหม้องไปมันเลยเต็มเร็วครับ นี่ครับคนมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานใส่เต็ม น้ำบ่มีหม้องไปฝนตกมามันก็เต็มเอาโลดครับซุมื้อนี้ ป๊าดโตครับบรรยากาศท้องฟ้าแหมครับซะมางามคักแท้ครับ ป๊าดเบิ่งติครับบรรยากาศยามแลงฟ้าหลังฝนนะพู้นน่ะ เดือนก็ขึ้นแล้วตะเว็นบ่ทันได้ตกอยู่ ป๊าดเสียงกบเสียงเขียดสวดๆอยู่ครับจักมันงามคัก โอ้นี่ล่ะเนาะเพิ่นว่าความสุขมีอยู่รอบตัวครับ แค่เงยหน้าขึ้นซื่อๆความงามความสุขก็บังเกิดแล้ว ป๊าดโตครับเบิ่งแหน่จักมันงามคัก โอ้นี่ล่ะเพิ่นว่าความสุขมันอยู่รอบข้างแม่นความเพิ่นอีหลีตั่วนี้ จักมันงามคักครับ ยอดบักขามก็กำลังงามครับ อัวหลัวอยู่ ใส่ต้มปูต้มปลาต้มกบต้มอึ่งโอ้ยแซ่บลื่นโลกเลยล่ะครับนี่ เช้าแล้วครับ เดี๋ยวหมู่เราย่างไปยามรอบเราลองเบิ่งครับผม หาได้ปลามาปิ้ง แต่ก็คือซ้ำบ่บุนี่ครับผม เพราะว่าปลาบางส่วนน่ะมันบ่เข้ารอบเดะครับ มันปีนขึ้นทางเทิงโดยเฉพาะพวกปลาตัวใหญ่ปลาข่อน่ะครับ มันบ่ค่อยเข้ารอบกัน นำท่อนำหยังน่ะมันก็บ่เข้าเดะครับ มันสิปีนข้ามถนนครับ พวกปลาตัวใหญ่ใหญ่ มีแต่ปลาตัวน้อยน้อยที่มันมักสิเข้ารอบครับ ถ้าปกติพวกใหญ่ใหญ่นี่มันบ่เข้าหรอกครับ มันฉลาด มันปีนขึ้นทางเทิงครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าสิได้บ่มีอยู่ครับ มีอยู่ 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 โอ้ หลายตัวอยู่ดอก โอ้ย ได้ปิ้งครับ ได้ปิ้งแบบนี้ได้ปิ้งครับ ไป ขึ้นไปเทออกทางเทิงครับผมปลาดุกก็มีแต่ตัวหัวโปโปครับ สงสัยมันออกมาหากินบ่ได้ มันย้านปลาใหญ่กินมัน ปลาเข็งก็ว่ามันออกหมดแล้วก็ยังเหลืออยู่ มีแต่ตัวน้อยๆครับ มันหากินบ่ได้ มันมีปลาใหญ่หลายครับในสระ เอาละ พอได้ปิ้งเช้านี้อยู่ครับ ส่ำนี้ก็กินบ่หมดครับผม สิได้แบ่งไว้พู้นล่ะครับ ไปเราไปครัวปิ้งครับบัดนี้ครับตั้งใจว่าสิปิ้งปลาแซ่บแซ่บ ฝนเพิ่นตกลงมาซ้ำครับผม บ่ได้ปิ้งแล้วบาดนี้ สิได้อบเอาล่ะครับผม มันบ่สะดวกในการดังฟืนดังไฟพู้นน่ะครับ ฝนกำลังมา ตกเพิ่นมาตกยามมื้อเช้ายามคนสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเนาะครับเนาะ เอา เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวกินก่อนครับ ห่ามันเซา ห่าฝนเซา อบเอาเนาะครับเนาะ มันหั้นสิแซ่บคือปิ้งบ่บุนี่ครับ คั่วเรียบร้อย เอือบเรียบร้อย เอาลองเบิ่งครับผม กินข้าวเช้านำกันเด้อครับเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวสิตำแจ่วปลาแดกครับผม จี่บักพริก จี่หอม จี่กระเทียม ตำปลาแดกข้างแจ่วจ้ำกับเนาะครับเนาะ โอ้ ว่ามันสิแซ่บอยู่นั่นล่ะครับ กินนำกันเด้อครับเด้อ ใช้เตาอบก็บ่เป็นเด้อครับเดี๋ยวนี้ อันใดที่เป็นเทคโนโลยีแหน่นี่หนักใจโลด จักตั้งเวลาตั้งค่าเท่าใด เมียก็บอกก็สอนหลายเทื่ออยู่ครับ หั้นบ่จำบ่จื่อจักเทื่อ เอา เอาจักสามสิบนาทีลองเบิ่งครับ เชิญครับ แล้วล่ะครับบัดนี้ครับ มันหั้นบ่เหลืองคือเพิ่นเฮ็ดครับ แต่ว่าอบจักไปจักนาทีแล้ว สี่สิบห้าสิบนาทีแล้ว สุกแล้วครับจนสิกรอบ อันนี้ปลาแดกข้างแจ่วครับ อย่างแซ่บเลยปลาแดกน้ำสงครามครับ อันนี้ก็จี่บักพริก จี่กระเทียม จี่หัวหอม ตำใส่กันดีดีซะละ หยอดน้ำปลาผงชูรสเข้าไป บีบบักนาวใส่หอมห่วยๆ โอ้ย แซ่บลื่นโลกเลยครับ มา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 กินนำกันครับบัดนี้ กินแล้วก็สิไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ถือโอกาสล่ำลาพวกเราล่ะครับบัดนี้ครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ